สำหรับคนรักบอล วันนี้มาดูเยาวชนคนเก่ง เร่งฝีมือ โตขึ้นต้องสร้างชื่อเสียง และรายได้ให้กับครอบครัว ด้วยฟุตบอลอันเป็นที่รัก ครับเสาร์อาทิตย์นี้ ก็มาดู การฝึกซ้อมของเด็กๆเยาวชน ที่ ส่งไลน์นัดเพื่อนๆ ที่มีใจรักฟุตบอลด้วยกัน ไม่สนใจเกมไม่สนใจยาเสพติดนะครับ นัดกันมาเล่นฟุตบอล ที่มีจิตใฝ่ฝัน หวังสร้างอนาคตด้วยกีฬาฟุตบอล ครับผมชื่นชอบเด็กๆชุดนี้มากครับ หวังว่าอนาคต จะได้เห็นพวกเขา เป็นนักกีฬาอาชีพในไทยลีกหรือเจลีก หรือไปเล่น ในยุโรป พวกเขาแบ่งทีมกัน โดยฝ่ายหนึ่ง สวมเสื้อ อีกฝ่ายหนึ่ง ไม่สวมเสื้อเพื่อเป็นการแบ่งว่า เป็นฝ่ายไหน จะได้ไม่หลงทางกัน นี่ครับเยาวชนคนเก่ง เขาเล่นกันอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าแดดจะออกฝนจะตกถ้ามีใจรักเขาจะไม่สน เขาจะสู้เพราะว่าเขารักกีฬาฟุตบอล เขาจะฝึกฝนทุกอาทิตย์ ผมหวังว่าเด็กพวกนี้คืออนาคตของฟุตบอลไทยอย่างแน่นอน เรามาเอาใจช่วยและส่งเสริมให้กำลังใจให้เด็กๆสู้ๆสู้ๆนะครับเด็กๆของชาติผู้รักกีฬาฟุตบอล
โอ้
ได้ลูกฟรีคิก
แฮนด์บอล
จะส่งลูกฟรีคิกเข้าตะข่ายหรือไม่ มาชมกันครับ กำลังจะโยนแล้วเพื่อนเราบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ เป็นการนัดแนะ มาชมลูกฟรีคิก ประมาณ สิบห้าหลา จากประตู เบอร์สิบเอ็ดเป็นคนโยนเข้าไป โยนเข้าไปเลยครับ ว่าไงครับ ถูกสกัดออกมาได้ เรามาชมบรรยากาศสดๆกันต่อไป ชมภาพสดๆกันครับ เป็นบรรยากาศแบบเซาะกล่าวเซาะกล่าว มาดูกันครับ ว่าเราจะได้เห็นประตูในแมตช์นี้หรือไม่ เบสิกล้วนๆครับ บังครับบัง วิธีการบัง แล้วก็ส่งให้เพื่อน ส่งกลับขึ้นมา ส่งไปทางด้านหน้าให้เพื่อน เพื่อนขยับล็อกไม่ได้นะครับ สรุปผลการแข่งขันนะครับ ฝ่าย ทีมใส่เสื้อชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โอกาสหน้าจะหาบรรยากาศแบบบ้านๆมาให้เยาวชน มาดูอีกครั้งหนึ่ง โปรดติดตามคลิปต่อไป รักฟุตบอลต้องดูฟุตบอล